สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด at เอ เอ็ม บี ไทย ศูนย์สี่ สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ at เอ เอ็ม บี ไทย ศูนย์สี่
สี่ทุ่มครึ่งนะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะจ๊ะท็อตแนมฮอตสเปอร์พรรคพลังประชาไก่นะจะเปิดบ้านพบกับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ปัดโทเนี่ยนะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งจากห้านัดล่าสุดส่วนนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮอลเนี่ยนะชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครฟอร์มสูสีมากแต่ว่า head to head จะดำไปหามาห้าเกมล่าสุดเนี่ยนะสเปอร์ชนะไปสามเสมอสองไม่เคยแพ้นิวคาสเซิลนะจ๊ะเอาตัวผู้เล่นหน่อยนะสเปอร์วันนี้ที่คาดว่าจะลงสนามประตูโกโยริสแนวรับคริสเตียนโรเมโรเอริกไดเออร์เกลมองลองเล่นะแบ็คขวาใช้แมตต์โดเคอร์ตี้ทางซ้ายเป็นแรนเซสยงสามมิดฟิลด์อิบิซูมาโรดิโกเบนทันคูและเปียแมลฮอยเบียกนะส่วนข้างบนเป็นโซนมินกับแฮร์รี่เคนนะจ๊ะนิวคาสเซิลวันนี้มาเยือนเนี่ยนะประตูใช้นิกโป๊ปแนวรับมีเคดันทิปเปียฟาเบนแชร์สเวนบอตมันแล้วก็แดนเบิร์นตรงกลางมีชอนลองสตาร์บรูโนกิมาเรสแล้วก็โจวิล็อกข้างบนเนี่ยตัวรุกใช้มิเกลนามิรอนนะเจคอบเมอร์ฟี่แล้วก็คาลัมวิลสันคู่นี้สเปอร์บังคับชนะเว้ยกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคฟินเฟอร์แต่ถ้าเสมอ พังทั้งแถบซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสที่สเปอร์จะเบียดเบียดนิวคาสเซิลได้มีสูงนะประตูเดียวเพียงพอเลยวันนี้แฮร์รี่เคนน่าจะยิงได้ด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube OKJdum TikTok Jdumofficial ฝากติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยนะอีหอยหลอดนะและเหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับฟุตบอลกันละกันนะจ๊ะ OKJdum มาใหม่วันพรุ่งนี้ ไปเว้ย